มาเริ่มกันเลย ทองเหลือง ครับผมตอนนี้ผมตั้งเตา1,000 องศาเดือดละแป๊บเดียวพอตั้งเตาเดือดแล้วใส่ทองเหลืองเข้าไปเดือดเลย ปั๊มกันเลยว่าให้ก่อน เดี๋ยวมาละเอียดแค่ไหนนี่ ติดเลย ติดมาเลยเริ่มใหม่แล้วมั้ง โอเคครับ ติดมาเลย โอเคเป็นงอ พอกับการทดลองวันนี้ เดี๋ยวไปงอครับ หล่อปุ๊บก็ดับเลยผม เททองเหลืองมาให้หมดก่อน ขี้เกียจไปงงไปแงะ โอ เค ปล่อยเตาหายร้อนแล้วผม ดับเครื่องแล้ว <laughs> งอเดี๋ยวงานแรก เฮ้ เป็นเหรียญนะเห็นพุทธองค์ไหม ไม่รู้ครับ <laughs> ตรงขัดสมาธิสวยเลย โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวถ่ายดูอยู่ดู ขอจบงานคืนนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันถ้าเกิดปูนขาวเป็นไง ปูนก็เนี่ยก็เนี่ยพอปั๊มไปเนี่ยโหล้วน เนี่ยล้วนเลยเนี่ย เดี๋ยวผมเอาลวดออกแล้วผมทำใหม่ โอเคครับแต่ก็ได้เหมือนพิมพ์ทุบ ปั๊มปุ๊บจบเลยอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวมาทำพิมพ์กันใหม่ตอนที่เคลือบ ปูนละเอียดไม่ผสมอะไรเลย แล้วก็หล่อปูนทรายทับ อีกทีหนึ่งเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ แล้วคอยให้แก่งให้ขาวเลยอันนี้แบบเหมือนผิดสูตร <laughs> อยากทำจัดโอ้โห ดู โอ้โห เละเทะ แต่ผมจะเอานี่โครงลวดผม โอเคครับ ขอจบงานคืนนี้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกัน <laughs> แห้งเลยถึงไหน เห็นพุทธองค์ไหม เดี๋ยวนะ แต่งออยู่ผมดัดเอาตีเอา ตี <laughs> แต่ก็ดีนะก็เจ๋งดีโค้งหน่อย <laughs> เดี๋ยวยังดัดเอา พุทธองค์แล้วก็ใช้โฟดอมเก็บเอา เหรียญ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมอัดให้ดูอีกวิดีโอครับ ขอหยุดละครับ คอยเตาหายร้อนแล้วผมก็เก็บละ <laughs> หลอนหน้าบ้านเลยไปแล้ว อยู่ส่วนห่างเก้าเหรียญเขาหอบแต่ละพุทธศิลป์ 3D คุณนนท์ลพบุรีจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ไม่เก่งทำให้ดีสุดท็อปทั้งงานไทยโบราณครับ ไม่เก่งเลยครับ ไว้ใจก็มาเรียนนะครับ ก็พื้นฐานหรืออะไรก็ได้ครับ เพราะว่าผมไม่อยากทิ้งไงผมเรียนสายครูมาด้วย <laughs> โอเคครับไม่มีสอนก็ทำงานศิลปะ มีสอนก็สอน ไม่มีสอนก็ทำงานศิลปะ โอเคครับอยู่ส่วนหางเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีแต่ลำพุทธศิลป์ 3D คุณนนท์ลพบุรีครับ พ่อหลวงเราเก้าคอครับ <laughs> ไปแล้ว